2วิธีคิดเปลี่ยนคนธรรมดาเป็นเศรษฐี คุณเคยคิดไหมว่าเงินคือสิ่งที่ชั่วร้าย คนรวยเป็นคนเห็นแก่ตัว อยู่แบบจนๆนี่แหละ ดีแล้วมีความสุขแล้ว จริงหรือ คนรวยไม่เห็นเขามีความสุขเลย ความคิดเหล่านี้ให้คุณเปลี่ยนไปทั้งหมด ถ้าคุณต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้น คิดแบบเศรษฐีคือ เงินเป็นสิ่งที่ดี เป็นมิตรกับคุณ คุณรักเงินและเงินรักคุณ เงินช่วยให้เรามีอิสรภาพทางเวลา เลือกทำในสิ่งที่เราต้องการทำ มีอิสระเลือกใช้ชีวิต ตามที่เราต้องการ เงินยังช่วยสร้างความฝันของเราให้เป็นความจริง คุณลองคิดว่าถ้าเราไม่มีเงินแล้วเนี่ย ถ้าเรามีความฝันอะไรบางอย่าง เราอยากทำให้มันเกิดขึ้นจริง คุณคิดว่าทำได้ไหม มันก็ทำได้ แต่ว่าเราอาจจะต้องใช้พลังมาก โดยที่ไปหาเงินคนอื่นมาสร้างความฝันนั้นให้กับเรา แต่ถ้าเรามีต้นทุนของเราแล้ว มันก็เป็นกำลังเสริมเพิ่มทวีคูณที่จะไปขอความช่วยเหลือหรือหาเงินเพิ่มจากแหล่งอื่นมาเสริมในการสร้างความฝันนั้น ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเงินที่เรามีกับตัวเองอยู่แล้ว หรือว่าไปกู้ยืมจากใครมา เงินมีความสัมพันธ์ สร้างประโยชน์ สร้างสุขให้กับเราและมวลมนุษย์ และเราคู่ควรที่จะมีเงิน คนรวยเขาจะคิดแบบนี้ค่ะ อย่างที่สอง คนรวยจะชอบขอบคุณในสิ่งที่มี โดยเฉพาะเงิน เวลาที่เราขอบคุณทุกอย่างในสิ่งที่เรามีเป็นธรรม ความรู้สึกนั้นมันจะยิ่งขยายใหญ่ขึ้นมาคุณ พอความรู้สึกที่ดีที่เรามีต่อบางสิ่งบางอย่างมันใหญ่มาก เรารู้สึกดีมาก ความรู้สึกเหล่านั้นแหละค่ะ มันจะดึงดูดสิ่งนั้นเพิ่มเข้ามาหาชีวิตเรามากยิ่งขึ้น เช่นถ้าเรารู้สึกดีกับเงิน รู้สึกขอบคุณทุกครั้งที่เราได้จับจ่ายเงิน รู้สึกดีทุกครั้งที่เราได้ใช้ชีวิตเลือกซื้อในสิ่งที่เราต้องการซื้อเลือกทำในสิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุข เงินอำนวยความสะดวกให้เรา ยิ่งเรารู้สึกขอบคุณมัน ความรู้สึกนั้นน่ะ มันก็จะเป็นแรงดึงดูด ที่จะทำให้เรามีเงินมากขึ้น แต่คนธรรมดาจะโฟกัสไปที่การขาดแคลน ยิ่งเรารู้สึกขาดแคลน เงินก็จะวิ่งหนี พอเราไม่มีเงินอะไรคะ เครียด เป็นทุกข์ แล้วคุณยังจะบอกว่าเงินเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายไหม คิดง่ายๆเลยค่ะ เงินมีศักยภาพ ช่วยอำนวยความสะดวกในชีวิตเรา เพิ่มศักยภาพความสุขให้กับชีวิตคุณ ให้คุณมีอิสระ ในการเลือกใช้ชีวิต ในสิ่งที่คุณต้องการทำ ถ้าคุณไม่มีเงินคุณจะเลือกทำแบบนี้ไม่ได้ แต่เงินไม่ใช่จุดสูงสุด จุดสูงสุดของ มนุษย์คือความสุข ดังนั้น ถ้าคุณมี2 mindset นี้นะคะ เชื่อได้เลยว่าชีวิตคุณดีขึ้นแน่นอน ดังนั้นเมื่อคุณต้องการเป็นเศรษฐี สิ่งที่คุณต้องปรับเปลี่ยนคือความคิด ความคิดเปลี่ยน ชีวิตเปลี่ยนทันทีค่ะ